อืม วันนี้ไปได้ของดีเมืองปทุมมาค่ะ เป็นกุยช่ายจากร้านเจ๊มลกุยช่ายนะคะมีตั้งแต่สาคูก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็กุยช่ายไส้ต่างๆ บอกได้เลยว่าร้านเนี้ยเขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว เห็นดาราไปกินเยอะมากนี่นะคะ ออกทีวีมาเกือบแทบทุกช่องจะไม่ให้เป็นของดีเมืองปทุมได้ยังไง เห็นแบบนี้แล้วใครจะไปอดใจไหวถูกไหมล่ะคะ มาค่ะ เริ่ม เริ่มที่กุยช่ายจะให้ดูนะคะโอ้น่าอีสมาก แต่เรายังมีน้ำจิ้มอีกค่ะ แบบนี้ อื้อหือเหลือเชื่อต่อมามาที่เผือก อืมเผือกอร่อยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหัวไชเท้ากับแครอทจิ้มไปแบบนี้ อืม อันนี้ก็อร่อย อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ อืมอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ฉัน I love เผือกมาก อร่อยเกิน ร้านเขานะคะ จะเปิดอังคารถึงอาทิตย์ยกเว้นวันจันทร์ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ร้านเขาอยู่ตรงตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี อยู่ติดกับศาลเซียนแปะลงสีเลยใครผ่านไปผ่านมาหรือไปเที่ยวแถวนั้นนะคะ ลองไปกินกันดูอร่อยจริง อืม อืมเดี๋ยวมาลองก๋วยเตี๋ยวหลอดกัน มาจ้า ขอคำแรกก่อนเลยโอ้โห อืมอร่อยค่ะเป็นนุ่มมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยอร่อยมาก อืมพูดแค่นี้ว่าถ้าไปกินแล้วอะไม่ผิดหวังน้ำจิ้มไปแบบนี้ค่ะ อืม อืมอร่อยสุดๆ เราไปต่อที่สาคูค่ะ มาจ้ะให้ดูนะกลิ่นหอมมาก อืม ดูนะจ๊ะ อืม คือข้างในมันหวานมันแล้วก็หอมมากฉันเป็นคนชอบกินสาคูอยู่แล้วไงรส อืม ฉันบอกเลยนะว่าอร่อยทุกอย่างลองไปกินดูไม่ผิดหวังแน่นอน